เป็นไงบ้างครับรสชาติอร่อยกว่าน้ำล้างตีนนิดนึงครับรู้สึกได้ถึงลำไส้กำลังสั่นสะเทือนอยู่ข้างในนี่ หยิบมาโยนงี้บีบบีบนี่เป็นไงนี่ไอเราก็เทซะด้วยสิทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยนะไม่บีบนี่เป็นไงนี่ เฮ้ยไม่ลงแก้วเลยไอเวนเฮ้ยอ่ะนี่ต่อไปก็ไปน้องตรงน้องตังนะอ่ะนี่ใส่เข้าไปอย่างงี้อืมนี่อ่ะต่อไปกันนี่เลยเอาหูยนี่ซอสซอสระเบิดตูดนี่เป็นไงเนี่ยอ่าเนี่ยบีบมะนงมะนาวนะเนี่ยอืมใส่เข้าไปนี่เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ยเป็นไงเนี่ยโอ้โหใส่นี่แก้วละครึ่งลูกเลยนะครับเนี่ยโอ้โหบังเขาแต่งตัวเท่ซะด้วยเนี่ยเป็นไงโอ้โหยัดนงยัดในนะเนี่ยอืมนี่ดูสะอาดสะอาดนะจ้าเนี่ยโอ้โหนี่นี่หอบกันอย่างนี้เลยหอบใส่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเลยโอ้โห บอกเลยว่าบอกเลยว่าอร่อยหนูนี่ อร่อยเจ้มจนแน่นอนนี่เป็นไงโยนข้ามหัวนี่เป็นไงบีบสักหน่อยนึงไอ้เหวน นี่ลูกค้าเยอะนะนี่อย่าถ่ายนานนะไอ้เหวนโอ้ยเนี่ยดู step การนี่ไงนี่ step การเทน้ำนี่เป็นไงนี่โอ้ยน้ำอะไรครับบังเนี่ยขาวขาวขุ่นๆอย่างเงี้ยอืมบอกเลยว่านำเขาจากอิตาลีวันก่อนไปปี้มาแอบหยิบมาขวดหนึ่งเออยอกบังไปเที่ยวบังไปเที่ยวเฮ้ยโอ้ยบังหื่นซะด้วยนี่เอาน้ำต่อไปนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหน้ำสีม่วงนะเนี่ยเป็นเอ่อบลูเบอร์รี่นะจ๊ะเนี่ยโอ้โหนี่น้ำแดงเนี่ยเป็นไงนี่สตรอเบอรี่เนี่ยโอ้โห เข้มข้นนะบอกเลยบอกเลยนี่เข้มข้นไปด้วยเออนี่เลยโปรตีนทางนี่ทางโภชนาการนะจ๊ะเนี่ยโอ้โหเอาน้ำส้มนะเนี่ยเป็นน้ำส้มเป็นหัวเชื้อนะนี่ใส่ลงไปสักนะแก้วเหยือกหนึ่งนะนี่เลยโอ้ยน้ำเขียวนี่น้ำเขียวเป็นไงนี่โอ้ไม่เอาแม่งทุกสีเลยนะอืมแน่นอนอยู่แล้วนี่บอกเลยเนี่ยกินเข้าไปนี่ไม่ต้องถึงโรงพยาบาล จองศาลาวัดได้เลย ยอกกินได้นี่อ่ะต่อไปก็เป็นน้ำชงน้ำเชื่อมนะนี่อืมอ่าเนี่ยนี่สุดยอดเลยนะนี่เป็นไงนี่โอ้ยน่ากินมากเลยนะครับบางครับเอาต่อไปเนี่ยเลยโอ้โหเป็นเออเป็นผักนะครับผักเขียวนะครับนี่เต็มไปด้วยจุลินทรีย์นะครับนี่อ่าโอ้เป็นผักนะครับนี่อ่าเป็นผักจริงๆด้วยกูนึกว่าอะไรโอ้โหนี่ตกแต่งนะครับด้วย เอ่อผักใบเขียวนะครับนี่เลยโอ้โหบางครับนี่อืมขายให้ใครครับเนี่ยกูถามหน่อยก็ขายให้มึงนี่นะไอ้เหวนอืมอ่ะนี่ตำตำงี้มันละแอกละละละแอกพอมึงละเอียดเฮ้ยอืมหยาบนิดนึงนะไม่เป็นไรหรอกอ่ะตำอย่างงี้นี่ให้มันละองละเอียดนะแล้วก็นี่ตักน้องตักใส่อย่างงี้นี่โกยใส่นี่ในกงในแก้วนะอ่าให้มันทั่วนี่อืมไอ้มันนี่มีอะไรเขียวๆหน่อยนะอ่ะนี่อืมขี้ออกมาจะได้นี่มีมีมีกลิ่นมะนงมะนาวไม่เหม็นนะอ่านี่นี่จกจกไว้งี้อ่าโอ้โหนี่ไม่ล้างด้วยเป็นไงนี่ข้ามเลยข้ามเลยนี่โอ้โหสุดยอดเลยครับบางครับเลยโอ้โหฟองฟอดเลยบอกเลยนะของจริง อ่ะนี่อุ้ยป้องเฮ้ย นี่อ่ะเป็นโซดงโซดานะเนี่ยนี่เป็นไงนี่โดนหัวใครไม่รู้เนี่ยอ่ะ ป้องเฮ้ย เอาอีกขวดหนึ่งแล้วกันนี่ ป้องเฮ้ยโอ้ยโดนหัวโดนหัวเนี่ยอ่าเทใส่อย่างนี้เลยอ่านี่โอ้โหนี่เต็มเต็มแก้วเลยนะนี่อืมนี่โอ้โหอ่ะนี่เทไปเลยครับขวดที่สองนะคนด้วยนะอย่าลืมคนนะให้มันเข้ากันนี่อ๋อสุดยอดเลยนะครับนี่เทมันเต็มแก้วอย่างเงี้ยเฮ้ยบางก็รับทำนานอย่างเลยครับเมื่อไรจะได้กินครับเนี่ยไส้ผมจะขาดแล้วครับนี่ไอ้เวนนี่นี่อ่านี่เทอย่างงี้นี่อ่าให้ล้นๆนะหน่อยนะนี่จะได้ดูแบบเยอะๆนะเนี่ยอ่าโรยผักใบเขียวนี่อ่าปิดท้ายไปเลยบอกเลยว่าอร่อยนัวเออเนี่ยอ่าไปใส่มันนงมะนาวหน่อยนะเนี่ยตกแต่งให้มันสวยงามนะนี่มีลงมีหลอดด้วยผงเหี้ยโรยแม่งเลยอ่ะนี่แดกบอกเลยอร่อยนี่ อ่ะเลือกทานกันได้นะจ๊ะเนี่ยอามีหลายรสชาตินะจ๊ะเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยสีสันสวยงามบอกเลยแต่รสเป็นไงบ้างครับรสชาติอร่อยกว่าน้ำล้างตีนนิดนึงครับรู้สึกได้ถึงลำไส้กำลังสั่นสะเทือนอยู่ข้างในเอาล่ะครับวันนี้จะพามาดูนี่เลยโอ้โหนี่เป็นไงนี่การตีแป้งทำแป้งโรตีนะครับนี่การนวดเป็นไงเนี่ยโอ้โหพึ่งใส่แขนอย่างนี้เลยนี่เป็นไงโอ้โหแขนขาวเลยยังมาโอ้โหอ่ะสุกแล้วก็นี่เลยโอ้ยเป็นไงครับนี่น่ากินนะครับหอมชุยบอกเลยเอออ่านี่ครับตีอย่างนี้ครับนี่อ่าเอามาฟาดฟาดใส่กับเเลยฝาบาทนะครับนี่โอ้โหเหมือนฝาบาท เฮ้ยไม่ใช่นะครับนี่เป็นถาดนะครับนี่ถาดอินเดียนะนี่โอ้โหตีนขาวแบบนี้แสดงว่าแป้งต้องตกใส่ตีนบ้างแล้วนะครับนี่โอ้ยสุดยอดเลยนะครับนี่เจ๊อ่ะนี่เลยเขาเจ๊เขาตีอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็นวดนวดอย่างนี้นะนี่อ่าเอานงเอาน้ำล้างตีนโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยเอามานี่ล้างมือนี่ใส่ตรงนี้เออใส่แป้งนะนี่ขยี้อย่างนี้นี่คันนี้อย่างนี้อ่านี่โอ้โหติดยันหัวนะบอกเลยโอ้โหขาวๆตรงหัวนี่ใช่แน่เลยบอกเลยนี่อ่ะนี่โอ้โหแขนขาวเลยบอก <laughs> แขนขาวเลยเจ๊เฮ้ยอ่ะนี่ตีใหญ่ๆนี่ตีอย่างนี้นะจ้าเนี่ยดูเลยดูตามนะครับนี่ตามตามตามได้เลยนะจ้านี่โอ้โหดูเจ๊นี่สุเย็นมากเลยนะเนี่ยอ่าบอกเลยของจริงเนี่ย นี่หลังจากที่เจ๊แกตีได้สักพักใหญ่ๆนี่แป้งก็เริ่มเหนียวนี่เหนียวนุ่มแบบนี้นะจ้าเนี่ยโอ้โหนี่ใครไม่ได้แบบนี้นี่ไม่ใช่แบบสูตรเจ๊นะนี่บอกเลยนี่สูตรเจ๊นี่มีร้านนี้ร้านเดียวนี่ล้างมงล้างมือก่อนนะเอ้ยน้ำเมื่อกี้ที่เอาไปใส่แป้งไม่ใช่เหรอโอ้โหไอ้นี่ไอ้เจ๊เนี่ยอ่านี่โอ้โหมีเช็ดกระทงกระทะด้วยนะนี่ทำความสะองสะอาดนะอ่ะนี่อ่าหยิบมาสักก้อนนึงนะย่อมๆนะอ่านี่เลยจ้านี่เอามาทำเล่นอย่างนี้นี่เอามาเล่นอย่างนี้เอาเป็นของเล่นไปเลยทีนี้อ่าต่อไปก็ทำยังไงจ่อเจ๊อ่ะนี่ตีใส่แขนนะจะบอกนะนี่เป็นไงนี่พึ่งใส่แขนมาแล้วโอ้โหนี่ไงนี่โอ้โหแม่งยืดได้ขนาดนี้เลยนะโอ้โหสุดยอดเลยนะครับเจ๊ครับนี่นี่มีลูดออกด้วยโอ้โห เฮ้ยสุดยอดนะบอกเลยนะไงเนี่ยอ่านี่เอาอะไรมาเชื่อมกันหน่อยนะเอามาแปะแปะเนี่ยให้ให้มันขาดนะเอออ่าเนี่ยแปะแปะส่วนที่มันขาดเกินเนี่ยอ่านี่ล้างมงล้างมือนะโอ้โหล้างลูดลูดเลยนี่ลูดยันแขนนี่บอกเลยอืตีนขาวซะด้วยเป็นไงบอกเลยว่าของจริงนี่ที่อินเดียเท่านั้นนะจ๊ะเนี่ยโอ้สุกแล้วนะเนี่ยโอ้โหไม่มีพลิกด้านนะจ๊ะเนี่ยเอ่อทำแค่ด้านเดียวนะจ๊ะให้มันสุกแล้วก็เก็บได้เลยนะเนี่ยอ่าเจ๊คนนี้โอ้โหคนนี้นี่แขนแขนขาวหวานเจ๊เมื่อกี้นะครับเนี่ยโอ้โหเปื้อนยันทรงยันเสื้อเลยโอ้โหชิบหาย โอ้เนี่ยเป็นไงเนี่ยนี่โอ้โหเจ๊คนนี้แกทำได้ใหญ่มากเลยนะครับเพราะแขนแกใหญ่มาก ไอ้เหี้ยนี่บูลลี่อีกอะเฮ้ยโทษโทษนะครับนี่อ่านี่แม่โอ้โหสุดยอดเลยนะเจ๊นี่เอาอะไรไม่รู้ขี้มงขี้มือมาลูดนี่ปิดฉากเอ้ยไม่ใช่ปิดฉากเลยปิดนี่รอยรั่วนะอ่าเนี่ยอืมอ่ะเสร็จแล้วกันนี่เอามีดเอาอะไรนะครับมาเคลียร์เคลียร์ขอบขอบอย่างเงี้ยเนี่ยอ่าเตรียมตัวที่จะเก็บนะจ๊ะเนี่ยโอ้ยเปื้อนยันนมเลยเจ๊เฮ้ยโอ้โหจะกล้าแดกไว้เนี่ยไอ้เวนนี่อย่าไปทำหน้าร้านนะทำหลังร้านนะทำหน้าร้านเนี่ยโดนตบเลยนะเนี่ยเจ๊เฮ้ยอ่าเนี่ยเก็บนี่โอ้โหเจ๊ก็ทำได้เยอะนะครับเนี่ยบอกเลยถ้าเห็นนี่ที่อินเดียนี่โอ้โหนี่ทำกันเป็นหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ยโอ้โหนี่เป็นธุรกิจครอบครัวนะเนี่ยนั่งตีกันอย่างนี้เลยโอ้โหเห็นส้นตีนนะบอกเลย